มี เท็น ที Pro ไฟว์ จี
มาพวกเราหนึ่งสองสามสวัสดีปีใหม่ครั
สวัสดีปีใหม่ครับ
บต้นปีบรรยากาศเฉลิมฉลองแบบนี้นะครับเราสามคนครับขอเป็นตัวแทนของรายการครับมาอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมแฟนๆรายการทุกคนนะครับขอให้เป็นปีที่ดีครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ร่ำรวยกันแบบผิดปกติไปเลยสมปรารถนาตลอดปีครับ
โอ้
และแน่นอนครับต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
รายการนะคะที่ทำให้เราได้เห็นถึงความรักค่ะของคู่รักนะคะหรือว่าคู่ไหนๆก็ตามผ่านการแต่งตัวค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปนั่งโซฟา
อุ๊ย
อ้าว
อ่าวันนี้ไม่มี่แขกครับ
ใช
ไม่มีแขกเหรอ
อ้าว
บรรยากาศมีแต่พวกเรา
ไม่มี อ๋อ
หนูก็ไม่ได้ดริงก์อะสิ
เออเดี๋ยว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 คนละแขกกันเอออันนี้แขกรับเชิญ
อ๋อคนละแขกอ๋อแขกรับเชิญ โอ้พี่เขื่อนค่ะ
อ่ามานั่ง
เออ
พูดไม่เคลียร์
นั่ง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 อ่า
อ่า
คุณผู้ชมครับตลอดปีที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นแฟชั่นของหลายๆคู่รักเนี่ยที่เขามาแต่งตัวให้กันในรายการของเรา
อืม
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเราได้เห็นด้วยว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาเอาใจใส่กันเขารักกันเขารู้ใจกันมากขนาดไหนครับ
วันนี้นะถือว่าเป็นเปิดซิงนะฮะของรายการเราเทปแรกของปีวัวเลยนะฮะ
อืม อืม ทำไม อ๋อเหรอนี่นี่โอ
อ๋อ ใช้
ใช
ใช่
่
ลืมไปเลย
ปีวัวแล้วยังไงปีวัวมอ
มอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราเลยขอรวบรวมนะความสนุกในแต่ละโมเมนต์ประทับใจในปีที่ผ่านมานะเอามาฝากให้คุณผู้ชมในวันนี้นะฮะถามจิ๊บก่อนเลย
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประทับใจอะไรบ้างที่ผ่านมา
เออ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 
โอ้ยจริงๆแล้วนะปีที่ผ่านมาเนี่ยคือบอกเลยว่ารายการของเราเนี่ยก็คือมีคู่รักมามากมายหลากหลายรูป
โหเยอะ
อ่า
แบบเลยนะ
เยอะเยอะมีคู่อะไร
ไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อน
อ่า
อ่า
คู่จิ้น
คู่จริงก็มา
คู่แฟนคู่พ่อลูกก็มา
อืม อ่า
อ่า
คู่เป็นพี่ชายพี่สาวก็น่ารัก
อ่า
เออแล้วมันจะมีโมเมนต์ประทับใจที่แตกต่างกันด้วยนะ
ใช
อ่าใช
บางคู่เขาก็
่
่
รักกันบางคู่ก็ชอบแบบหยอกกันแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งที่เราแอบถามเขาตลอดก็คือเขาเจอกันได้ยังไง
อืม ใช
อ่า
โอ้มันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวการเจอกันของแต่ละคู่ที่เราประทับใจเนี่ยมีใครบ้างเชิญครับ
่
ย้อนหน่อยไปเจอกันที่ไหน
โอ้ เจอกันเนี่ยก็คือย้อนกลับไปเมื่อ
สิบหกสิบหกสิบเออสิบหกสิบเจ็ดปี
สิบหกปีที่แล้ว สิบหกแล้วช่วงนั้นเราก็เลยแบบรับงานด้วยเออก็คือเป็นแบบช่างภาพไปถ่ายปริญญา
อ่า
แล้วก็เวลาไปงานรับปริญญาเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมาการจองอาณาเขตให้กับคนที่ยังไม่มา
อ๋อ อ่าก็คือเอาดอกไม้วางแทนเนี่ย
เขาไม่ได้วางแบบวางแค่นี้พี่เขาวางเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนอ่ะวางตั้งเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
เยอะเยอะเยอะเออ
บล็อกไว้เลยอ่ะ
วางตั้ง บล็อกไว้
บล็อกที่บล็อกที่
เรามาถึงเนี่ย
มาปุ๊บตรงกลางว่างนี่กระโดดฟ้าเตะปุ้มให้นั่งเลยเพื่อนเลย
เขี่ยเลย อย่างนั้นอย่างนั้นเลย
ไม่แคร์เลย
แล้วพี่ทิพย์เห็นทันเห็นปะ
ใช่ เห็นก็โมโหก็หันหน้าไปแบบว่าหน้าเหวี่ยงใส่เลยแบบว่าเฮ้ยดอกไม้
ครับ เขาชมผมเหมือนนักคอมเลยนะน่ะ
โอ้ หยาบทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับ จังหวะอย่างนั้นเลยครับแล้วผมก็สะกิดกับเพื่อนผมที่เป็น
โอ้
buddy กัน เองดูนะปากหมาเงี้ยเดี๋ยวกูจีบให้ดูไอ้เพื่อนผมเนี่ยก็เข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบว่าดูดีหล่ออะไรมากมายชาติตระกูลตระกูลก็ไม่มีกับเขารถยังไม่มีขับเลย
เออ นะ
นายจีบเขาไม่ได้หรอกถ้านายจีบผู้หญิงดีๆแบบนี้ได้นะเราให้นายห้าร้อยวันนั้นน่ะคืองานรับปริญญาคนมันจะเยอะมากมันเจอกันแป๊บเดียวมันจากกันมันก็ไม่เจอแล้วปรากฏว่าตอนเย็นพี่หลังจากทุกอย่างเลิกแล้วเขาปิดศูนย์กลางประชุมแล้วอะ
จะต้องไปเอารถกันละก็จะไปลานจอดรถละจะกลับ
จะกลับแล้วล่ะ
เขาจะไปลานจอดรถผมจะไปขึ้นรถไฟฟ้า
ละค่ะใช่
อ่า
มันสวนกันมุมตึกจ้าเอ๋อย่างงี้
มา เออตรงมุมพอดีเลยเออพอเจอตรงมุมตึกใช่ไหมคะเขาตะโกนขึ้นมา อย่างนั้นอะลั่นเลยอะทุกคนตกใจ
ตะโกนว่า
แล้ววิ่งไปหาเพื่อนเพื่อนยืนเงี้ย ยังไงนาย
เอาไงเอาไง
เออไงได้ผมว่า
สุดท้าย
ก็วิ่งไปปุ๊บไม่รู้จะคุยอะไรก็เข้าไปแบบผม
ขอถ่ายรูป
ผมพูดเยอะมากผมจนผมจำไม่ได้สุดท้ายเนี่ยคือขอถ่ายรูปเธอถ่ายรูปกับเรางั้นเดี๋ยวเราจะต้องส่งรูปนี้ไปให้เธอ
อืม
โอ้มุกเดิมๆโอ้
เออ
มุกแบบ
แต่เขาตอบกลับมาคำเดียวผมแบบ
ว่า
หยุดจะหายใจเลยอะ
ต้องให้เบอร์มา
กูไม่อยากรู้จักกูไม่อยากรู้จักมึง
ไม่ได้อยากได้ก็บอกอย่างเงี้ยไม่ได้อยากได้อย่างเงี้ยโอ้
คุณหน้าด้านเหมือนกันนะที่คุณทำทุกอย่าง
ครับ
ก็สุดท้ายได้เบอร์มา
แล้วยังไงอ่ะแล้วสุดท้ายทำไมถึง
เสร็จปุ๊บเพื่อนเขาผู้หญิงเขาก็วิ่งมาเลยมาขอโทษเขาก็มาแบบอุ้ยขอโทษนะตกใจหรือเปล่าแบบนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ทีมงานผมดีไงผมมี
ส่งผู้
เออ
ผมมีตัวเปิดตัว
หญิงเข้าด้วย
ใช่
ปูตัวปอบ
แล้วเขาก็เดินมาส่งเราจนถึงรถแล้วก็แบบว่ารู้จักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเขาก็เลยบอกเอ้ยมีเบอร์ไหมเราขอเบอร์เผื่อมีอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นเพื่อนใช่
มีหน้าม้านกต่อมาขอ
ใช่
อะไรอย่างนั้น
แล้วจังหวะนั้นที่ให้ไปรู้ไหมว่ายังไงเบอร์ถึงมือผู้ชายคนนี้แน่
คิดว่าคิดว่าน่าจะน่าน่าจะรู้แต่ก็คือให้มันจบจบไปคืออยากกลับแล้วไม่อยากคุยแล้ว
เริ่มต้นแบบทุลักทุเลมากเลยนะคุณนี่นะ
ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
รู้จักกันมาสิบห้าปีเอาเอา
ค่ะ
วินาทีแรกที่เจอกันยังจำได้ไหม
ได้
ที่ไหนที่ไหน
ฉันเป็นนักร้องนำวงร็อกก็ต้องเดินสายไปโปรโมตตามคลื่นต่างๆเข้าใจปะ
ค่ะ เขาเดินสาย
ดาด้าเนี่ยเป็นดีเจอยู่คลื่นคลื่นหนึ่งที่ไม่ใช่เอไทม์เราอะฟังวิทยุอยู่แล้วเราก็จะไม่เคยเจอแต่ก่อนมันไม่ได้มีแบบเห็นหน้าแบบวันนี้เนาะ
ค่ะ เออ
เราก็จินตนาการว่าชื่อดาด้าเสียงแบบนี้หัวเราะแบบนี้พูดเลยต้องตัวเล็กแบบเต้ยจริน
ในมโนภาพเรา
ในมโนภาพอะก็คือสวยอะคือสวยอะแต่พอเราไปเจอ
อ่าอ่า
เปิดห้อง
ยังไงคะ
เปิดห้องเข้าไปปุ๊บเราก็เลยมองเอ๊ะคนไหนดาด้าแต่พอเข้ารายการปุ๊บอ้าวอ้าว อ้าว
นี่ดาดาเองดาดาเอง
อ้าวดาด้า
เล่าถูกต้องไหมมีมีข้อมูลอะไรบิดเบือนไหม
ถ้าตอนนั้นก็ยอมรับก็ได้ถ้าตอนนั้นก็ยอมรับก็ได้
งั้นขอถามหน่อยได้ไหมพี่แล้วอะไรที่ทำให้พี่มาสนิทกัน
เออมาสิบห้าปีนะ
ครั้งแรกอะเจอก็คือว่าอ๋องอะเขาอยู่ Hot Wave แล้วเราอยู่ อี เอฟ เอ็ม อยู่คนละคลื่นกันแต่ว่าจัดช่วงเวลาเดียวกันก็จะเห็นแบบว่าเออออกมาเจอกันก็จะมีการเมาส์มอยกันบ้าง
จากนั้นน่ะเราก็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 คุยกันก็เริ่มรู้จักกันสนิทกันมากขึ้นในฐานะเป็นแบบพี่น้องเอไทม์ใช่ป่ะแล้วก็เราย้ายไปอยู่ อี เอฟ เอ็ม แล้วก็ได้ทำพิธีกรงานคลื่นน่ะด้วยกัน
ใช่
งานแรกคืองานคลื่น
งานคลื่นเลยงานริมทะเลอ่ะไปต่างจังหวัดอ่ะเออพอทำคู่กันปุ๊บแกลงจากเวทีมา ไปอยู่ไหนมา
ออกแบบเข้ามากอดหากันแล้ว
สนุกมากเนี้ยเหรอ
เธอคือ soulmate ในการทำงานของฉัน
เออคือแบบรู้สึกแบบ เล่นใหญ่มากนี่นี่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยอนุสาวรีย์เขาก็เห็นหน้ามึงแล้วนะ
อย่าว่าแต่อนุสาวรีย์เลยฉันว่าสุไหงโกโลก็เห็นนะ
เออเล่นใหญ่มาก
ก็เลยได้มาทำคู่กันจากการทำงานวันนั้นแหละ
ใช่แล้วเขาเปลี่ยนชิปให้ทันทีเลย
ผู้ใหญ่ก็เปลี่ยนชิปมาให้จัด
ที่คลื่นจับมาให้ลง
ใช่ค่ะ
ถามถึงช่วงที่ปิ๊งปังกันดีกว่าช่วงที่จีบกันเคยเล่น เอ็ม วี ให้
ให้พี่ปั๊บใช่
ใช่ไหมแล้วมันไปเริ่มแบบ แหมเริ่มชอบเริ่มแบบ
ไปปิ๊งคลิกกันตอนไหน
อยากจะจีบอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นมีเล่น ซีรีส์ด้วยกันครับ น่าจะเป็นเรื่องช่วงช่วงแบบเหมือนคุยกันเรื่อง ความคิดอะไรอย่างงี้มากกว่าปะ
อ่าใช่ค่ะมันเป็นเรื่องอ่าเตยประทับใจตรงที่เขาแบบ เขาเป็นคนนึกถึงคนอื่นมาก
หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะเตยใช่ไหมคือพี่ปั๊บเขาจะคอยใส่ใจ
ใช่เขาจะใส่ใจ
ในกอง
ใช่ ก็แบบเป็นความประทับใจ
ถ้าอย่างนั้นอยากรู้เป็นแฟนกันตอนไหน
เออใครขอ
คิด to the point ไปเลยดีกว่า
คืออย่างนี้
ผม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 ขอ
คนยุคเราอ่ะมันต้องมีการขอแบบเป็นทางการยุคเราเนี่ยมันต้องมีการ เป็นแฟนกันนะ
พูดคุย จริงครับจริงครับ
ใช่ไหม วิธีคลาสสิกคุณมีไหมฮะ
มีครับมีช่วงนั้นช่วงนั้นเตยเขาต้องไปหาที่อยู่ใหม่อยู่อะไรเงี้ยอ่ะเราก็ช่วยกันดูขับรถเดินขับรถเดินขับรถหาหาเสร็จปุ๊บพอไปถึงใต้ลงจอดรถผมก็ผมก็
ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะเรื่องนี้
ก็ก็แค่พูดว่าเออเออเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยเป็นแฟนกันนะ
ตรงที่ที่ลานจอดรถ
ใช่แค่นั้นเองครับแต่ผมว่า ผมรู้สึกว่าผมอยากทำข้อตกลงกับตัวผมเองเนี่ยแหละเพื่อที่เป็นการยืนยันกับเขาด้วยอีกในหนึ่งมันเป็นการบอกตัวเองด้วยไง แบบเฮ้ยเป็นแฟนกันนะ
แบบทางการเลยนะ
จริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โอ้
คลาสสิกเนาะนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วนะ
เกือบห้าปีนะเกือบห้าปี
บอกเลยครับคุณผู้ชมครับความสัมพันธ์น่ารักน่ารัก moment ที่เราติดใจแบบนี้ครับจะได้รับชมกันตลอดทั้งปีนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมรวมถึงพวกเราด้วยไปย้อนดูอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจของหลายๆคู่รักนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อในการแต่งตัว
มูเตมูเต
สายมูสายมู
สีประจำวัน
มีสีมีอะไรอีก
มงคล
มีเลข
สีไม่ถูกโฉลกก็มี
บางคู่ถึงขนาดว่าแปะชาร์จแปะอะไรไว้เลยแล้วไม่ได้มีแบบน้อยนะมีเยอะนะ
บางคนคิดไม่ถึงด้วยว่าเอาเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ
เออเพราะฉะนั้นพักกันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวช่ ช่วงหน้ากลับมาพบกับ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
Lucky Number มันจะมีอยู่ สี่ ตัว
มีอะไรบ้างครับ
ตัวแรกคือ หนึ่ง กับ ห้า
หนึ่งกับ
ตัวที่ สอง คือ สอง กับ สี่ ตัวที่ สาม คือ สาม กับ หก และสุดท้ายคือ เจ็ด กับ แปด สี่ ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในความ lucky ที่ต่างกัน